ส่องภาพ กาละแมร์พัชรศรีหลังหายหน้าจากวงการภาพล่าสุดสวยกว่าเดิมมาก เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศโด่งดังจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งเป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก และเคยมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่อง แก๊งชะนีกับอีแอบ และในเวลาต่อมาจากกรณีที่กาละแมนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังได้รีวิวสินค้าโอ้อวดเกินจริง จึงทำให้ถูกตรวจสอบและดำเนินคดีมาถึง เจ็ด คดี จนตนเองได้ออกมาประกาศขอโทษสังคม และขอยุติหน้าที่พิธีกรทุกรายการอย่างไม่มีกำหนด วันนี้เราจะพาทุกท่านเปิดภาพของอดีตพิธีกรดังกาละแมร์พัชรศรีหลังหายหน้าจากวงการ ภาพล่าสุดสวยกว่าเดิมมาก โดยเธอนั้นได้เผยภาพล่าสุดพร้อมกับระบุข้อความว่า มัทฉะลาเต้ยังมีฟองแล้วเมื่อไหร่คนที่เรามองจะมีใจท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเช่น สวยมากอะหน้าเด็กมาก ชอบลุคนี้ค่ะดีต่อใจสุดๆเลย อายุทำอะไรคุณไม่ได้เลยจริงๆ สี่สิบ บวกแล้วยังไงก็ดูวัยรุ่น ยอมดูดีมาก รูปนี้วัยรุ่นมากค่ะพี่แม่